แม่ อยู่ไหนแล้วคะ หิวแล้วว่านี่พิมพ์กับพัดรอนานแล้วนะแต่งตัวเสร็จแล้วด้วยอะ
พิมพ์พอดีแม่มีงานด่วนน่ะ น่าจะกลับบ้านดึก เราคงต้องฉลองกันวันหลังแล้วล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวพิมพ์หาอะไรในตู้เย็นกินเอง
ฝากดูน้องด้วยนะ โทษนะพิมพ์แม่ต้องวางสายก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ พิมพ์มีอะไรจะขอแม่บางอย่างอะ คือ พิมพ์ไม่อยากให้เฟรมมาที่บ้านเราแล้วอะแม่
มันมีเรื่องอะไรล่ะพิมพ์ พิมพ์ก็รู้นี่ว่าพัดไม่ค่อยมีเพื่อน ที่เฟรมเขาอุตส่าห์มาคบกับพัดไม่รังเกียจพัดเหมือนเด็กอื่นๆมันก็ดีกับพัดมากนะ สงสารน้องบ้างเถอะ
แต่เมื่อเย็นเนี้ยเฟรมมันมาแอบดูพิมพ์เปลี่ยนเสื้อผ้านะแม่ แม่จะให้พัดพาเพื่อนโรคจิตโรคจิตนี้มาที่บ้านเราเหรอ
อะไรนะ งั้นเดี๋ยวแม่จะรีบกลับบ้านไปคุยกับพัดให้ รอแม่นะ
โอเคค่ะ
แม่รักลูกนะพิมพ์